ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เจียนอีหลิงกลับคืนมา หนึ่ง ท่าอากาศยานนานาชาติเทอร์มินอล ยูซีรู้สึกกังวลเหลือเกิน ย่าเจียนเพิ่งแจ้งเขาว่าเจียนอีหลิงกำลังจะถึงเป่ยจิงในบ่ายวันนี้ด้วยเที่ยวบินระหว่างประเทศ เธอขอให้เขไปรับเจียนอีหลิงกลับมา ผ่านไปตั้งสามปีแล้วในที่สุดเทพหลิงก็กลับมา เมื่อสามปีก่อนนายท่านเชิงได้ใกล้ไปที่เป่ยจิงในทันที เป็นผลให้เขาไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันเกมไฟนอล เทพหลิงก็หายไปเช่นกัน ด้วยเหตุนี้สุดท้ายลูกน้องของเจียนอีหลิงอันหยางและเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งจึงต้องเข้ามาเติมเต็มแทนพวกเขา ยูซีโกรธมากแต่ทว่าเขาไม่ได้โกรธที่ใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงไม่ได้เข้ามาเล่นใน final game ของพวกเขาเขาก็ไม่ได้โกรธแม้แต่น้อยที่พวกเขาสูญเสียโอกาสที่จะเป็นแชมเปี้ยน แต่เขากลับโกรธในสิ่งที่สองคนนั้นทำ พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมทีม ทว่าทั้งสองคนได้ปล่อยทิ้งเขาไว้แบบนั้น แต่ทว่ายูชีก็โกรธได้เพียงชั่วครู่เท่านั้นความโกรธเขาลดลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเกมจะมีความสำคัญแต่ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับเพื่อนเขา หลังจากที่ความโกรธของเขาเบาบางลงแล้วยูซีก็กลับไปที่เปยจิงเพื่อเรียนต่อมหาวิทยาลัย เนื่องจากใจหวินเชิงไม่ได้เตร็ดเตร่เล่นอีกต่อไปยูชีจึงต้องตามอีกฝ่ายกลับไปเรียนและจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย ในช่วงเวลานี้ยูซีได้ยินว่าเจียนอีหลิงไม่ต้องรออถึงปีหน้าในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยกลับกันเธอสอบผ่านมหาวิทยาลัยต่างประเทศในฤดูหนาวปีนั้น เป็นผลให้มหาวิทยาลัยนั้นรับเธอเข้าโดยตรง ในต้นฤดูใบไม้ผลิถัดมาเธอก็เดินทางไปต่างประเทศกับพี่ชายรอง ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเจียนอีหลิงและเจียนหยุนโม่พี่ชายของเธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในต่างประเทศ พวกเขาทั้งสองจะกลับมาในช่วงตรุษจีนเท่านั้น ดังนั้นหยูชีจึงไม่ได้เห็นเจียนอีหลิงเป็นเวลาสามปีเต็ม จากข้อมูลของย่าเจียนเจียนอีหลิงได้กลับมาเพราะมีโครงการแลกเปลี่ยนระหว่างมหาวิทยาลัยต่างประเทศที่เธอเรียนกับมหาวิทยาลัยเปยจิง ทันทีที่ย่าเจียนได้ยินว่าเจียนอีหลิงกำลังจะไปที่เป่ยจิงเธอก็ขอให้ยูซีดูแลหลานสาวที่รักของเธอทันที ในเมื่อย่าเงียนรู้ว่าตอนนี้ยูซีอยู่ที่เป่ยจิง และด้วยเหตุนี้ยูชีจึงมาถึงที่สนามบินด้วยความคาดหวังอย่างสูง เขารู้สึกกระวนกระวายเหลือเกินในเวลาเดียวกัน สามปีผ่านไปเขาสงสัยว่าเทพหลิงจะโตมาเป็นคนแบบไหน เธอจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่สวยและงดงามหรือไม่ หลังจากเครื่องบินมาถึงก็มีคนจำนวนมากออกมาจากทางออก ยูซียืดคอเพื่อค้นหาเจียนอีหลิง ในที่สุดเขาก็เห็นหญิงสาวสวมกางเกงยีนทรงสลิมสีดำกับเสื้อยืดสีขาวอยู่ท่ามกลางฝูงชน เธอมีดวงตาที่กระจ่างใบหน้าสดใสและรูปร่างที่บอบบาง ผมยาวนุ่มสลวยมัดเป็นหางม้าเรียบๆ เธอดูเหมือนกับเทพหลิงในความทรงจำของเขาพอดี แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆรวมไปถึงส่วนสูงของเธอด้วย ยูซีโบกมืออย่างมีความสุขไปที่เจียนอีหลิง อีหลิงอีหลิง เจียนอีหลิงกำลังคุยโทรศัพท์อยู่คนในโทรศัพท์กำลังบอกเจียนอีหลิงถึงสิ่งที่ควรทราบ โปรดระมัดระวังตอนที่เธออยู่ในเป่ยจิงอย่าเปิดเผยตัวเองมีคนจำนวนมากตามหาเธออยู่ที่นั่นอีกอย่างถ้าเธอไม่ต้องการคนที่ฉันส่งไปรับเธอ ฉันจะให้พวกเขาไปที่พักเธอและจัดการทุกอย่างให้ เธอจะอยู่ที่เป่ยจิงเป็นเวลาหนึ่งเดือนในครั้งนี้โปรดระวังไม่สำคัญหากว่าเธอจะไม่สามารถบรรลุในสิ่งที่เราวางแผนจะทำได้เพียงแต่ต้องระมัดระวังเธอมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะด้วยวิธีใด เธอต้องกลับมาภายในหนึ่งเดือนโดยไม่มีรอยขีดข่วน เมื่อเจียนอีหลิงเห็นยูซีเธอก็วางสายไปหลังจากนั้น เมื่อเธอเห็นยูซีใจเธอก็สั่นเล็กน้อย ในที่สุดเธอก็มาที่เป่ยจิงแล้ว สามปีที่แล้วใจหวินเชิ่งขอให้เธอสัญญากับเขาว่าเธอจะไม่มาที่เป่ยจิงเธอสามารถไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้แต่เธอก็มาอยู่ดี นี่เป็นครั้งแรกที่เจียนอีหลิงผิดสัญญากับใครบางคน แต่ทว่าเธอมีเหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องมาไปจริงแม้ว่าเธอจะต้องผิดสัญญากับเขาเธอก็ยังต้องมาที่นี่ ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง เจียนอีหลิงกลับคืนมา สอง ยูซีรีบวิ่งไปข้างหน้าเพื่อช่วยเจียนอีหลิงขนสัมภาระเทพหลิงเธอไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย ยูซีเต็มไปด้วยความสุข มันเยี่ยมมากเทพหลิงยังคงเป็นเทพหลิงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เวลาดูเหมือนจะย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้ว เทพหลิงยังคงน่ารักน่าเอ็นดูแน่นอนว่าเธอก็ยังคงดูเหมือนเย็นชาต่อทุกคน สามเซนติเมตร เจียนอีหลิงตอบกลับ เสียงที่ออกมาจากปากเธอก็ยังคงเป็นเสียงเดียวกับที่ยูชีจำได้นุ่มและหวานเหมือนข้าวเหนียว ฮือยูซีถามขณะมองไปที่เธอ ฉันโตขึ้นอีกสามเซนติเมตร สามเซนติเมตรก็ยังคงถือว่าสูงขึ้น ยูซีชะงักไปชั่วขณะเขาพยายามอย่างหนักที่จะไม่หัวเราะออกมาดังๆ เขาหัวเราะไม่ได้แน่นอนว่าเขาไม่สามารถหัวเราะเยาะเทพหลิงได้เขาไม่ได้เห็นเธอมานานแล้วในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเขาไม่สามารถเยาะเย้ยเธอได้ในตอนนี้ หลังจากระงับเสียงหัวเราะแล้วยูชีก็มองไปที่เจียนอีหลิงอีกครั้งท่าทางของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจัง เขามีคำถามมากมายที่อยากจะถามเธอแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ตัวอย่างเช่นเกิดอะไรขึ้นระหว่างเธอกับนายท่านเชิงเมื่อสามปีก่อน และทำไมนายท่านเชิงจึงออกจากเมืองเหิงหยวนทันทันทีทำไมเขาถึงจากไปทันทีหลังจากที่ช่วยเธอแล้ว และทำไมเขาถึงอยู่แต่ในเป่ยจิงตลอดสามปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้ออกจากเมืองเลยแม้แต่ครั้งเดียวนับตั้งแต่นั้นมา เจียนอี้หลิงก็ออกจากประเทศไปเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้เจียนอี้หลิงและจายหวินเชิงจึงไม่ได้ติดต่อกันโดยสิ้นเชิง ยูชีจะไม่เชื่อเจียนอีหลิงถ้าเธอบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเขา แต่ทว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนั้นยูซีไม่อาจนึกถึงเรื่องราวที่อาจก่อให้เกิดสิ่งนี้ได้ หลังจากชะงักไปชั่วขณะยูซีก็ยังไม่อาจถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วเขาไม่รู้ว่าจะใช้ประโยคคำถามอย่างไรกลับกัน เขาถามคำถามเจียนอีหลิงในสิ่งที่เขาคิดว่าเกี่ยวข้องกับช่วงวัยของเธอแทน เทพหลิงน้องเคยเดทกับใครบ้างไหมในช่วงปีที่ผ่านมานี้ เจียนอีหลิงเงียบไปครู่หนึ่ง ความเงียบของเจียนอีหลิงทำให้ยูซีเหมาไปทันทีว่าเดี๋ยวก่อนไม่มีทางน้องมีแฟนต่างชาติงั้นเหรอพี่เดาว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เด็กผู้หญิงอายุสิบแปดปีจะคบกับใครสักคน แต่ว่าน้องต้องไม่ปล่อยให้คนจากประเทศอื่นขโมยน้องไปนะ ฉันไม่เจียนอีหลิงตอบกลับ พี่ชายเธอบอกว่าเธอไม่สามารถเดทได้จนกว่าจะอายุยี่สิบ เดี๋ยวก่อนนี้หมายความว่าเธอยังไม่เคยเดทกับใครเลยงั้นใช่ไหมหรือหมายความว่าเธอไม่มีแฟนเป็นต่างชาติ ไม่ทั้งสองคำถาม เอิมน้องควรรีบไปเดทกับใครสักคนเมื่อตอนที่อยู่ในเปยจิงอย่าสูญเสียความสาวไปเปล่าๆน้องสามารถไปดูหนุ่มๆในเปยจิงพวกเขาดีกว่าคนต่างประเทศมาก จากนั้นยูซีก็แสดงความคิดเห็นอืมมในท่านเชิงก็ยังไม่เคยเดทกับใครเลยแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้เห็นเขามากนักในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาบอกตามตรงว่าถ้าเขาเริ่มคบกับใคร พี่ก็คงไม่รู้เรื่องนั้นเหมือนกัน หลังจากที่ใจวินเชิงเริ่มทำงานในธุรกิจตระกูลใจแล้วยูชีมีโอกาสน้อยมากที่จะได้พบกับอีกฝ่าย ยูชีจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นนายท่านเชิงคือเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว อือ เมื่อเจียนอีหลิงได้ยินยูซีพูดถึงใจหวินเชิงเธอก็เพียงแค่ตอบอย่างใจเย็น โอเราอย่ามัวยืนเฉยอยู่อีกเลยนะเดินไปที่รถของพี่กันเถอะ จากนั้นยูซีจึงเดินไปกับเจียนอีหลิงไปยังตำแหน่งที่เขาจอดรถไว้ หลังจากออกจากสนามบินยาซีก็ถามเจียนอีหลิงว่าเทพหลิงน้องได้ที่พักหรือยังถ้าเธอยังไม่มีฉันจะหาที่พักให้น้องเอง ฉันได้ที่แล้ว โอ้ดีมากบอกที่อยู่มาเดี๋ยวพี่ไปส่ง พาฉันไปที่จัดงานเลี้ยงตระกูลฉินในวันนี้ เทพหลิงน้องจะไปที่นั่นเพื่ออะไรกันยูซีถามด้วยความสงสัย ฉันต้องการคุยกับฉินชวนเกี่ยวกับบางอย่างเจียนอีหลิงตอบกลับ เธอไม่ได้ระบุว่าจะคุยเรื่องอะไร แต่ทว่าเมื่อยูซีได้ยินเรื่องนี้เขาก็รู้สึกอย่างรางเลือนว่าดูเหมือนเทพหลิงจะคุ้นเคยกับฉินชวนเป็นอย่างดี เป็นไปได้ไหมว่าเทพหลิงและฉินชวนจะติดต่อกันในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา เทพหลิงน้องเคยติดต่อกับฉินชวนในช่วงสามปีที่ผ่านมานี้หรือเปล่า อือ เจียนอี้หลิงตอบกลับเธอไม่ได้ปฏิเสธความคาดเดาของยูซี ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม เข้าร่วมงานเลี้ยง หนึ่ง อยู่ซอดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองแต่เธอกลับไม่ติดต่อฉันเลยในช่วงเวลานั้น ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้มีความสำคัญต่อเทพหลิงเท่ากับฉันชวน พวกเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันนะเพื่อนร่วมทีมที่บุกน้ำลุยไฟมาด้วยกันพวกเขาต่อสู้ร่วมกันไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ขณะที่ยูซีกำลังขับรถเจียนอีหลิงก็ไม่ได้อยู่นิ่งในที่นั่งของผู้โดยสารเช่นกัน เธอหยิบแล็ปท็อปขนาดเล็กออกมาวางบนตัก จากนั้นเธอก็เริ่มพิมพ์บนแป้นพิมพ์ ระหว่างที่รอไฟแดงยูซีก็เหลือบริษัทมองไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเจียนอีหลิงและเขาก็เห็นสัญลักษณ์ทางเคมีมากมายที่เขาไม่เข้าใจ อาสมกับเป็นนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง โอเธอกำลังเรียนมหาวิทยาลัยปีที่สามใช่ไหม ไม่ฉันข้ามขั้นตอนตอนนี้ฉันเป็นนักศึกษาปริญญาโทเจียนอีหลิงตอบตามความจริง ยูซี อาเขาควรจะคิดแบบนั้นเธอไม่จบมัธยมปลายแบบปกติด้วยซ้ำแล้วเขาจะคาดหวังให้เธอจบมหาวิทยาลัยด้วยวิธีที่ปกติอย่างนั้นเหรอ เจียนอี้หลิงกำลังเรียนแพทย์นั่นเป็นหลักสูตรที่โดยทั่วไปจะใช้เวลาอย่างน้อยแปดปี เจียนอี้หลิงได้ศึกษาส่วนที่เป็นระดับปริญญาโทในสาขาของเธอแล้วแต่ถึงกระนั้นเขาเพิ่งเริ่มเรียนในระดับปริญญาโทเท่านั้น โอนายท่านเพิ่งก็เรียนจบเร็วเหมือนกันยูชีพูดอีกครั้งดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามที่จะพูดถึงใจหวินเชิงอย่างบังเอิญ แม้ว่าใจหวินเชิงปกติจะดูเหมือนว่าเขาเสียเวลาไปกับการไม่ทำอะไรเลย แต่เขาก็ยังมีความสามารถในการทำคะแนนได้ดี แม้ว่าเขาจะพักการเรียนจากมหาวิทยาลัยไปสัก สองสาม เดือนเขาก็ยังกลับมาและได้คะแนนสอบที่น่าทึ่ง นี่เป็นครั้งที่สองของวันนี้ที่ยูซีตั้งใจพูดถึงใจหวินเชิงยูซีต้องการดูว่าเจียนอีหลิงมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อชื่อของใจหวินเชิง อือเจียนอีหลิงตอบกลับการตอบสนองของเธอนั้นไม่แยแสเหมือนเคย ยูซีไม่เห็นสิ่งที่น่าสงสัยกับการตอบสนองของเธอ อาลืมไปเลยทั้งสองคนทิ้งเขาไปเมื่อสามปีที่แล้วนี่นาเขาไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องของพวกเขามากนัก จากนั้นยูซีก็เริ่มถามเจียนอีหลิงเกี่ยวกับอย่างอื่นโอ้ว่าแต่พี่ชายเธอไม่กลับมาด้วยเหรอเขาเขาอาการดีขึ้นไหม เจียนอีหลิงหายไปนานเกินไปมีหลายสิ่งที่เขาไม่รู้เกี่ยวกับเธอมากเกินไป อาการเขาดีขึ้นเพียงแค่เขามีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการช่วงนี้ นั่นเป็นข่าวดี ยูซีตอบกลับ ขณะที่พวกเขาพูดคุยกันสัพเพเหระยูซีก็ได้ขับรถไปถึงที่ตั้งงานเลี้ยงตระกูลฉินแล้ว แต่ทว่ามีปัญหาตามมา ทั้งยูซีและเจียนอีหลิงไม่ได้รับบัตรเชิญเข้าสู่งานเลี้ยง แม้ว่าตระกูลอยู่จะเป็นหนึ่งในตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเหิงหยวนแต่ภูมิหลังของตระกูลเขาก็ยังถือว่าธรรมดามากในเปยจิง ยูซีเป็นเพื่อนสนิทกับจายหวินเฉิงนี่หมายความว่าเขาสามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงหรืองานสังสรรค์ที่จัดโดยตระกูลจายได้ แต่ว่านี่คือตระกูลฉินตระกูลอยู่ไม่ได้มีความหมายอะไรต่อหน้าตระกูลฉิน ซึ่งหมายความว่าตระกูลฉินไม่จำเป็นต้องส่งบัตรเชิญไปให้ยูซี ยูซีหันกลับมามองเจียนอีหลิงเทพหลิงมีบัตรเชิญไหม เจียนอีหลิงส่ายหน้าเธอไม่ได้รับบัตรเชิญเหมือนกันวันนี้เธอมาเพื่อคุยกับฉินชวนด้วยความตั้งใจ ในช่วงเวลาที่เธอกำลังตัดสินใจเจียนอีหลิงได้อยู่ในห้องโถงรอของสนามบิน ดังนั้นจึงสายเกินไปที่ฉันชวนจะส่งคำเชิญถึงเธอ แล้วเราจะทำยังไงยูซีถาม ฉันจะขอให้เขาออกมาข้างนอกสักเล็กน้อยเจียนอีหลิงตอบกลับเธอไม่ได้ต้องการเข้าร่วมงานเลี้ยงตั้งแต่แรกแล้ว พนักงานในชุดสูทที่ประตูเมื่อได้ยินการสนทนาระหว่างยูซีและเจียนอีหลิงต่างก็มีแววตาแปลกๆในดวงตาพวกเขาอย่างไรก็ตามเพื่อความสุภาพพวกเขาจึงไม่ได้พูดอะไร เจียนอีหลิงแต่งตัวสบายๆเสื้อผ้าที่เธอสวมไม่มีแบรนด์และดูราคาถูก กระทั่งเสื้อผ้าของพนักงานที่ยืนอยู่หน้าประตูเพื่อตรวจบัตรเชิญก็ดูแพงกว่าของเธอเสียอีก แขกหญิงที่ยืนอยู่ข้างหลังเจียนอีหลิงและหนูชีส่ายหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังสาวน้อยเธอควรจะตั้งใจเรียนนะอย่าคิดที่จะมาที่แบบนี้ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ เข้าร่วมงานเลี้ยง สอง ถ้าทั้งสองคนเป็นแขกของนายน้อยฉินจริงๆเขาคงจะส่งบัตรเชิญไปนานแล้ว พวกเขาคงไม่ได้รับบัตรเชิญและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาสองคนนี้เพียงงอแค่มาที่นี่เพียงเพื่อหวังจะได้เข้าไปในงานเลี้ยง มีคนที่หน้าหนาเป็นพิเศษบุคคลเหล่านั้นจะพยายามหาโอกาสเหล่านี้เพื่อได้พบปะผู้คนจากสังคมชนชั้นสูง เจ้าหน้าที่ยังแนะนำเจียนอีลิงและยูซีว่าคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีสองท่านนี้โอกาสเช่นนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กหญิงที่จะเข้าร่วมจริงๆทันทีที่พนักงานพูดจบพวกเขาเห็นฉันชวนรีบออกมาจากห้องจัดเลี้ยงฉินชวนถือได้ว่าเป็นเจ้าภาพในงานเลี้ยงวันนี้เขาตรงไปที่เจียนอีหลิง ขออภัยกับความสับสนนี่คือเพื่อนของฉันฉินชวนพูดกับเจ้าหน้าที่บริเวณประตู พนักงานและแขกที่อยู่รอบๆต่างตกตะลึง กลับกลายเป็นว่าเธอเป็นเพื่อนของนายน้อยฉินจริงๆเหรอ อันที่จริงดูเหมือนว่าเธอจะเป็นเพื่อนที่นายน้อยฉินถึงกับต้องออกมาทักทายด้วยตัวเองก็ด้วย เมื่อตระหนักถึงสถานะพิเศษของเจียนอีหลิงแล้วพนักงานจึงรีบขอโทษเจียนอีหลิงและยูซีผมขอโทษที่ จากนั้นเจียนอีหลิงก็พูดกับฉันชวนว่าฉันไม่เข้าไปฉันแค่จะมาให้ของนายก่อนจะจากไป หลังจากที่เธอพูดแบบนี้แล้วเจียนอีหลิงก็หยิบกล่องพลาสติกปิดผนึกจากกระเป๋าและส่งให้ฉันชวน กล่องพลาสติกบรรจุยาที่พัฒนาขึ้นสำหรับแม่ของฉันชวนยาได้รับการพัฒนาขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ อาการของแม่ฉินชวนได้รับการศึกษาโดยเจียนอีหลิงและเฉิงอี้มาเป็นเวลานานแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถรักษาเธอได้อย่างสมบูรณ์ แต่ทั้งสองคนก็ยังสามารถพัฒนายาที่สามารถยืดอายุเธอได้ ตราบใดที่รับประทานยาเป็นประจำแม่ของฉันชวนก็จะสามารถทำอะไรได้เหมือนคนปกติ ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงสองปีที่ผ่านมาเจียนอีหลิงได้ทำการปรับปรุงยา ขอบคุณฉันชวนพูดอีกครั้ง หากไม่มีเจียนอีหลิงแม่ของเขาคงไม่ผ่านพ้นช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมาได้ ยิ่งเป็นไปไม่ได้มากกว่านั้นที่เธอจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้เหมือนคนปกติอย่างเช่นตอนนี้ แม้ว่าเจียนอีหลิงจะอยู่ต่างประเทศมาสามปีแล้วแต่เธอก็ไม่เคยลืมแม่เขาเลย ไม่เป็นไรเจียนอีหลิงกล่าวจากนั้นเธอก็เสริมว่าจำสิ่งที่นายสัญญากับฉันไว้ได้ไหม มีข้อตกลงระหว่างพวกเขา ฉันชวนยิ้มอย่างสดใสและสายตาของเขาก็ดูนุ่มนวลและอ่อนโยนในขณะที่เขาตอบแน่นอนฉันจำได้ฉันจะไม่มีวันลืมมันไปตลอดชีวิต สัญญาหนึ่งเดียวนั้นไม่มีอะไรเลยฉันชวนเต็มใจให้สัญญาสิบอย่างกับเจียนอีหลิงเขายอมทำทุกอย่าง ยูซีไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเจียนอีหลิงและฉินชวนเขายืนอยู่ข้างๆและฟังการสนทนาของพวกเขาหัวใจเขารู้สึกแปลกๆเมื่อได้ยิน สถานการณ์นี้คืออะไรกัน ทำไมรู้สึกเหมือนเทพหลิงมีความสัมพันธ์พิเศษกับฉันชวน ฉันจะไม่ลืมมันไปตลอดชีวิตงั้นเหรอ ทั้งสองคนมาถึงจุดที่พวกเขาสามารถพูดว่าตราบชั่วชีวิตของฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ จากนั้นฉันชวนก็พูดกับเจี้ยนอีหลิงว่าเข้าไปหาอะไรกินก่อนเดินทางเธออยู่บนเครื่องบินมานานแล้วตอนนี้เธอก็คงจะหิวแล้วไม่ต้องห่วงฉันแค่ชวนเธอเข้าไปกิน ฉันจะไม่ให้ใครมารบกวนเธอ ฉันชวนมีเหตุผลที่ดีที่จะเชิญเจี้ยนอีหลิงเข้าไปคำเชิญเขามีความจริงใจมากมายเช่นกัน เมื่อเขาเห็นว่าเจียนอีหลิงไม่ตอบฉินชวนก็เสริมว่าฉันก็เพิ่งมาถึงเปจิงเหมือนกันแม้ว่ามันจะเป็นงานเลี้ยงต้อนรับฉันแต่ฉันก็ไม่รู้จักคนส่วนใหญ่ในห้องจัดเลี้ยง พวกเธอคือคนที่ฉันรู้จักได้โปรดถือว่าเธอกำลังอยู่เป็นเพื่อนกับฉันวันนี้แม่ฉันก็มาด้วยเช่นกันแม่อยากเจอเธอจริงๆแม่ฉันชวนชอบเจียนอีหลิงมากแม้ว่าเธอจะไม่ได้เห็นเจียนอีหลิงด้วยตนเองในช่วงสามปีที่ผ่านมาแต่เธอก็ได้รับยาที่เขียนอีหลิงได้ขอให้คนจากต่างประเทศนำกลับมาให้เธอเสมอ ทุกครั้งที่เธอได้รับยาเธอก็จะคุยกับฉันชวนเกี่ยวกับเจียนอีหลิงอยู่เสมอ ในใจแม่ของฉันชวนเจียนอีหลิงเป็นนางฟ้าของครอบครัวพวกเขา หยูชียิ่งตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เทพหลิงรู้จักแม่ฉินชวนแล้วด้วยงั้นเหรอ ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า พบกันอีกครั้ง หนึ่ง เดิมที่จ่ายหวินเชิงไม่ต้องการมาที่งานเลี้ยงของตระกูลฉิน แต่ทว่าขณะที่เขากำลังจะจากไปเขาก็พลันเสียสมาธิไปชั่วขณะ ในใจของเขามีเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เต้นลีลาสอยู่อย่างเงอะงะ นั่นเป็นครั้งแรกที่เธอได้เต้นลีลาส ย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นนั่นก็อยู่ในงานเลี้ยงตระกูลฉินเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุผลบางอย่างใจหวินเพิ่งจึงมาจบลงที่งานเลี้ยงตระกูลฉินอีกครั้งราวกับว่าปีศาจและเทพพระเจ้ากันมาดลใจ ทันทีที่ใจหวินเพิ่งปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนเขาก็ดึงดูดความสนใจของคนส่วนใหญ่ในห้องจัดเลี้ยง แต่ว่าเขาไม่ได้พูดอะไรกับใครแต่เขากลับหามุมหนึ่งและนั่งลงบนโซฟาแทน มีบอดี้การ์ดที่แข็งแกร่งสองคนยืนอยู่ข้างเขาพวกเขาสง่าและน่ากลัวเหลือเกินการปรากฏตัวของบอดี้การ์ดได้ยับยั้งคนจำนวนมากที่ต้องการเข้าไปคุยกับนายท่านเชิง สามปีที่แล้วจ่ายหวินเชิงเกือบจะประสบเหตุสิ่งนี้ทำให้ตระกูลจ่ายกังวลเกี่ยวกับสุขภาพเขามากยิ่งขึ้น ทุกวันนี้จ่ายหวินเชิงยังสามารถทำทุกอย่างที่เขาต้องการได้อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องมีบอดี้การ์ดที่มีความรู้ทางการแพทย์ติดตัวเขาไปด้วยทุกที่ที่เขาไป จ่ายหวินเชิงไม่ได้ต่อต้านการจัดการนี้อย่างที่เคยเป็นมาเขากลับยอมรับมันอย่างง่ายดาย เขากังวลเกี่ยวกับชีวิตของตนเองมากกว่าเมื่อก่อน เขาไม่รู้ว่าตนเองจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนแต่ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาจะรักษาชีวิตเขาให้ดี ดวงตาของใจหวินเชิงหลับลงครึ่งหนึ่งในมือขวาเขาเขาถือแก้ววิสกี้ที่เต็มไปด้วยนมถั่วเหลือ เนื้อหาของงานเลี้ยงไม่ได้สร้างความสนใจให้กับเขา เขาไม่สนใจคนที่เข้าร่วมงานเลี้ยงเช่นกัน ที่งานเลี้ยงโมชื่ออรินก็เห็นใจหวินเจ๋งด้วยเช่นกัน เมื่อสามปีที่แล้วที่เมืองเหิงหยวนเธอเคยได้ยินชื่อนายท่านเชิงจากปากคนอื่นแล้ว ในเวลานั้นเธอรู้ว่านายท่านเพิ่งเป็นที่นับถือของทุกคนอย่างไรก็ตามเธอไม่รู้ว่าเขามีพลังอำนาจในมือมากแค่ไหน แต่ทว่าหลังจากที่เธอมาที่เป่ยจิงเธอก็ได้ตระหนักถึงพลังที่อยู่ในมือของตระกูลจ๋าย แม้ว่าเธอจะอยู่ในจุดสูงสุดของความนิยมแต่คนที่เธอสามารถติดต่อได้ก็เป็นเพียงแค่คน ดังธรรมดาเธอยังคงห่างไกลจากตระกูลจ๋ายในเป่ยจิงมาก เมื่อเปรียบเทียบกับตระกูลจ๋ายแล้วตระกูลเจี้ยนในเมืองเหิงหยวนก็ไม่ได้มีความหมายอะไร เมื่อสายตาของโม่ชื่ออรินถอนออกมาจากร่างของจายหวินเชิงเธอก็หันหน้าไปมองที่อื่นทันใดนั้นเธอก็เห็นใครบางคนที่เธอคุ้นเคยมาก เวียนอีหลิง ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วทำไมเธอถึงยืนอยู่กับฉันชวน โม่ชื่ออนเห็นเจียนอีหลิงเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงพร้อมกับฉินชวน เธอเห็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนบนใบหน้าของฉันชวนดูเหมือนเขาจะพูดอะไรกับเธอ ฉันชวนพูดอะไรบางอย่างกับเจ้าหน้าที่ในห้องจัดเลี้ยงจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พาเจียนอีหลิงและยูซีไปที่มุมหนึ่งของห้องจัดเลี้ยง ดวงตาของโมชื่ออขึ้นมืดหม่นลงหัวใจเธอรู้สึกราวกับว่ามีกรงเล็บแมวกำลังลับเล็บของมันอยู่ เธอรู้ว่าฉันชวนในตอนนี้เป็นที่เคารพนับถือในสังคมเธอรู้ว่ามีระยะห่างระหว่างเธอกับเขา ดังนั้นเธอจึงยินดีที่จะยอมรับว่าเธอทำได้เพียงจ้องมองเขาจากระยะไกลเท่านั้น แต่ทว่าการที่เจี้ยนอีหลิงปรากฏตัวต่างควกตัวฉินชวนความเยือกเย็นภายในใจเธอก็ได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์เธอได้แต่มองดูอีกฝ่ายหัวเราะและพูดคุยกับฉินชวนอย่างสนิทสนม ฉันชวนต้องการอยู่เป็นเพื่อนร่วมกับเจี้ยนอีหลิงแต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นดาวเด่นของงานเลี้ยงวันนี้แน่นอนว่ามีหลายคนที่มาหาเขาเพื่อพูดคุยถ้าเขาอยู่กับเจี้ยนอีหลิงตลอดเวลา นั่นจะเป็นการรบกวนเธอ ด้วยเหตุนี้ฉันชวนจึงสั่งพนักงานให้ย้ายที่นั่งของเขาแยกจากที่เจียนอีหลิงนั่งอยู่เขาไม่อยากให้ใครมารบกวนเธออีก ฉันชวนจัดให้เจียนอีหลิงนั่งที่ส่วนตะวันตกสุดของห้องจัดเลี้ยง ใจหวินเชิงกำลังนั่งอยู่ที่มุมตะวันออกสุดของห้องจัดเลี้ยง ทั้งสองถูกแยกออกจากกันโดยห้องจัดเลี้ยง ไฟคริสตัลในห้องจัดเลี้ยงสว่างไสวมากเหลือเกินต่อให้มองจากระยะไกลขนาดนั้นตราบใดที่สายตายังดีพอพวกเขาก็ยังสามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่อีกด้านของห้องโถงได้ ดวงตาของใจหวินเพิ่งซึ่งเคยหลีลงครึ่งหนึ่งก่อนหน้านี้ตอนนี้เบิกกว้างเต็มที่แล้ว เขามองตรงไปข้ามห้องโถงไปยังร่างที่นั่งอยู่บนโซฟา นั่นเป็นบุคคลที่เขาคุ้นเคย สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้